ดีอาร์เฮิร์บ ชาชงขับนิโคติน ฟื้นฟูปอด การันตีคุณภาพด้วยรางวัล Asia Product Award 2024 ถือเป็นอีกหนึ่งงานรางวัลที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ในทุกปีสำหรับงานรางวัลการประเมินธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี Asia Product Award 2024 เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กร นักธุรกิจ และเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งในด้านการบริหารงาน การตลาด และการประชาสัมพันธ์ จนทำให้กิจการนั้นๆ ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ที่จัดโดยสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย และสมาคมธุรกิจอาเซียนจัดขึ้น และหนึ่งในนักธุรกิจบุคคล องค์กร และเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณา จากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือ ผลิตภัณฑ์ชาชงสมุนไพรขับนิโคติน ฟื้นฟูปอด ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ลดอาการอยากบุหรี่ แบรนด์ ดีอาร์เฮิร์บ โดยมีคุณภาวรินทร์อยู่สุข และหมอแพทย์แผนไทยเป็นผู้เข้ารับรางวัล
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์สมุนไพร ดีอาร์เฮิร์บ นะคะ เป็นสมุนไพรสำหรับบุคคลที่ อยากเลิกบุหรี่ หรือว่าสูบบุหรี่แต่อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือว่าบุคคลที่สูบบุหรี่เลิกไปแล้ว แต่ว่ายังอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะถามถึงความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้พาผลิตภัณฑ์มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของแบรนด์นะคะ เป็นอีกก้าวแรกของแบรนด์ค่ะ แล้วก็จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและตอบโจทย์ลูกค้าอย่างนี้ต่อไปค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์บ้างชาเราคือมันช่วยอะไรยังไงบ้างคะ
ชาของเรานะคะ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูปอดแล้วก็บำรุงสุขภาพระบบทางเดินหายใจให้ดีขึ้นนะคะสำหรับบุคคลที่สูบบุหรี่หรือว่าไม่ได้สูบก็สามารถทานได้ค่ะ ที่ใครที่อยู่กับคนสูบบุหรี่บ่อยๆ หรือรับควันหรือมลพิษบ่อยๆนะคะ
อะไรคือส่วนประกอบสำคัญสำหรับตัวชาตัวเนี้ยคะ
ส่วนประกอบสำคัญสำหรับตัวชาตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยมีหญ้าดอกขาวค่ะ และมีรางจืด รางจืดเป็นสมุนไพรที่เรารู้ดีอยู่แล้วว่าช่วยขับพิษขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ และที่สำคัญยังมีสมุนไพรอื่นๆถึง 11 ชนิดเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของผู้ที่ติดบุหรี่เนาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดรับประทานชาไปแล้วระยะเวลาในการที่จะเห็นผลลัพธ์หรือเริ่มรู้สึกว่าเลิกสูบบุหรี่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันใช้ระยะเวลานานเท่าไรยังไงคะ
สำหรับคนที่ติดบุหรี่หนักๆเลยนะคะ บางท่านที่สูบวันละ 20 มวนเลยเนี่ยค่ะ ทานไปประมาณ 30 วันได้ค่ะ จะค่อยๆลดความอยากบุหรี่ลงจนเลิกขาดได้ แล้วก็จะไม่หงุดหงิดระหว่างเลิกด้วยค่ะ
feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็สินค้าขายดีมากๆ แล้วก็รีวิวลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีลูกค้าบางท่านที่สุขภาพปอดไม่ดี แต่ว่าผลตรวจจากคุณหมอล่าสุดเนี่ยสุขภาพปอดดีขึ้นค่ะ
ค่ะแผนการตลาดในอนาคตวางแผนยังไงบ้างไหมคะแบบว่าไปจัดจำหน่ายประเทศเพื่อนบ้านไหมหรือยังไงบ้าง
แผนการตลาดในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็มีการวางแผนที่จะจัดจำหน่ายให้กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ อย่างเช่นส่งออกลาวหรือว่าประเทศใกล้เคียงค่ะ
ณปัจจุบันตัวผลิตภัณฑ์เราจัดจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ออฟไลน์หรือตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายที่ช่องทางออนไลน์อยู่ค่ะ แพลตฟอร์มเป็น TikTok หรือว่า Facebook หรือสามารถ add ไลน์ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถ add ไลน์ @dr. สามารถ add ไลน์ @dr.herb ได้เลยที่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนคนไทยให้มาสุขภาพดีปอดสะอาดแข็งแรงกับผลิตภัณฑ์เราหน่อยค่ะ
สำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพนะคะ แนะนำสมุนไพร DR Herb ช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย แล้วก็ระบบทางเดินหายใจของเราให้ดีขึ้นฝากไว้ อย่าลืมสนใจกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ